ครับเป็นไงบ้างครับพี่น้องครับ ก็ยังมีครับข้าวดีดแต่มันหายไปใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ครับแล้วดูออกรวงอย่างงามครับ ดูครับอันนี้เปรียบเทียบกับแปลงข้างๆเลยเนี่ย ข้าวเหมือนกันอายุเท่ากัน นี่ครับแปลงข้างๆดูขาวไปหมดเลยยังกระดอกเห็บข้าวดีดทั้งนั้นเลย นี่ครับแต่นาพี่เจี๊ยบ โหไม่ สวยมากครับ นี่ครับ ดู ดูสาดสาดไปฝั่งนู้น นะครับแปลงข้างเคียงกันนู่นครับขาวไปดอกเห็บอันนู้นตัดไปสองรอบแล้วครับพี่น้องครับ ข้าวดียังขึ้นเต็มไปหมดเลย แต่พิจารณา ของพี่เจี๊ยบตรงที่ว่าพี่เจี๊ยบไม่ได้ตัดเลยแม้แต่ต้นเดียว นะครับแก้ไขด้วยกิ่งทองใบหยกนะครับ นี่ครับ ในมุมเดียวกันเลยครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมยืนยืนยืนไลฟ์อยู่ข้างในนู้นก็คือทางหน้าบ้านออกมาอันนี้มาดูปลายนา นะครับกขห้าหนึ่ง ดูครับพี่น้องอย่างงามเลย ไม่มีที่ติ ข้าวดีดลดลงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับแต่ดูนาข้างๆนะครับเนี่ย ทั้งหญ้า ทั้งข้าวนก สารพัดเลย แต่ดูนี่ครับ อย่างงามครับพี่น้องครับ ดูได้เลย มีแต่น้อยมากข้าวดีดหน้านี้ นะครับเอาให้เห็นชัดๆเอาให้เห็นจะๆเปรียบเทียบกันเลย เปรียบก็คือเอาให้เปรียบเทียบกันได้เลยว่าความแตกต่างขนาดไหนระดับไหน ดูครับ ทยอยออกรวงแล้ว นี่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับออกรวง อย่างงามขนาดนี้เดี๋ยวถ้าออกเหมือนของพี่โอครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าจะขนาดไหนนะครับขอบคุณครับ